สวัสดีทุกคนนะครับ ผม jimdiy นะครับ วันนี้เราเข้ามาส่องดูนะครับว่าระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดออฟกริดนะครับที่ไม่ติดตั้งแบตเตอรี่ ผมใช้ที่บ้านขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันลดค่าไฟได้เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ผมคิดตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ ตั้งแต่เริ่มติดตั้งมาเลยนะครับ จนถึงวันปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ครบเดือนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เข้าไปแอปก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นแผงอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ติดตั้งขนาด 4,000 วัตต์นะครับ 4,000 วัตต์ ใช้แผงทั้งหมด 8 แผงนะครับ อันนี้ใช้แผง 8 แผงนะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับว่ามันสามารถผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ ได้กี่หน่วย โดยเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็คือ หน่วยที่มันผลิตได้นะครับ 168 นะครับ ก็คือหน่วยนี้นะครับ 168 นะ ส่วนไฟที่มันดึงไฟเข้าไปใช้นะครับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ 388 หน่วยนะครับ ก็จะเอา 388 นะครับ มาลบด้วย 168 หน่วยนะครับ ที่โซลาร์เซลล์สามารถผลิตได้นะครับ ก็ถ้ากดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ดูที่ว่ามันจะลดค่าไฟได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมคำนวณมาแล้วนะครับคำนวณมาแล้วนะ ก็คือถ้าผมคิดเฉลี่ยที่ค่าไฟหน่วยละ 5 บาทนะครับ ถ้าผมไม่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าไม่ใช้โซลาร์เซลล์นะ ผมจะต้องเสียค่าไฟอยู่ที่ 1,940 บาทนะครับ ก็คือตัวเลขตัวนี้นะครับ 1,940 บาทนะครับ แล้วหักลบด้วยจำนวนที่โซลาร์เซลล์ผลิตได้นะครับ อันนี้ผมคำนวณมาอยู่ที่ 1,100 นะครับ ซึ่งผมจะต้องจ่ายค่าไฟนะครับ อยู่ที่ประมาณ 840 บาทนะครับ อันนี้ก็คือค่าไฟที่ผมต้องจ่าย 840 บาทนะครับ อันนี้คิดเฉลี่ยค่าไฟที่ 5 บาทนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดโซลาร์เซลล์ลดค่าไฟนะครับ